สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่รายการ SUZUKI THE KOP END นะครับสนทนาภาษาเด็กหงส์นะครับอยู่กับเราสองคนเหมือนเช่นเคยนะครับผมคุณฉุยและ
ครับ อ่า เจมส์แอนฟิลด์ครับ
เจมส์ ครับผม
อืม เดี๋ยวเป็นหน่องแปดริ้ว เดี๋ยวเป็นคุณฉุยนี่ตกลงเอาไงกันดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนก็ได้รู้ไงว่าเรียกเรียกเรียกหน่องก็ได้เรียกเรียกคุณฉุยก็ได้
อ่า อ่า หน่องแปดริ้วอ๋อโอเค
แปดริ้วแปดริ้ว
โอเค
ไม่ใช่หน่องท่าไม่ใช่ หน่องแปดริ้ว
<laughs> โอเค โอเคครับ
อ่า ก็วันนี้เราก็จะมาคุยก่อนเกม
ครับ
ที่ลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์
อืม
ว่ากันว่าเป็นเกมสุดหินนะ
ใช่แล้วครับ
สนับสนุนโดย Suzuki You Drink Don't Dive ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ รถจักรยานยนต์อัลฟาโวเลนติสโดดเด่นทุกความเป็นคุณ บอดี้แบ็กเลซูกาหอมจัดเข้มจริง อร่อยต้องลอง
ก็หลังจากที่ออกสตาร์ทในเกมลีกมาหกนัดใช่ไหม
อืม
ชนะห้าเสมอหนึ่ง
ครับ เสมอหนึ่ง
เป็นการเสมอนัดแรกกับเชลซีแล้วก็มาชนะห้าเกมติดแต่ช่วงหลังในเวลาชนะมันจะมีเสียวๆนะ
อืม ครับ อืม
แบบโดนไปก่อนแล้วก็ comeback กลับมาใช่ไหมแต่
ใช่สี่เกมแล้วมั้ง อ่าฮะ
ฮะ
สี่ห้าเกมแล้วนะนะครับ
ใช่ไหม
อืม
เออแต่มีเกมที่แล้วที่เล่นกับเวสต์แฮมอ่ะ
อ่านำก่อนโดนตีเสมอ
นำก่อน แล้วโดนตีเสมอแล้วก็กลับมานำแล้วก็ชนะแต่ว่าสกอร์ยอดฮิตของลิเวอร์พูลตอนเนี้ย
อืม ครับ สามหนึ่ง
สามหนึ่งนะ
ห้าเกมหลังสุดเนี่ยลิเวอร์พูลยิง สิบห้า ประตูนะนะครับ
เออ
แล้วก็ชนะด้วยสกอร์ สามหนึ่งเนี่ย สี่เกม
ไม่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 เสียประตูเกมเดียวเกมกับวิลล่าเกมนั้นสามศูนย์
อ่า ใช่ก็คือชนะสามศูนย์
แต่ยิงได้สามลูกมาห้านัดติดแล้ว
ห้านัดติดละ ห้านัดติดละ
โอ้โห
โหดมากอืม
ถ้าเอาแบบว่าเอาจบเกมนี้แล้วสกอร์เดิมเลยเอาไหมไม่ไม่ไม่ต้องแข่งอ่ะใส่สกอร์ไปเลยแล้วไม่ต้องแข่งเอาไหม
อ่า เอาเอา <chuckles> เพราะเกมนี้มันอาจจะไม่เหมือนเดิม <laughs>
ใช่โอ้ถ้าเกิดเกมนี้ยิงได้สามลูกนี่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะเพราะสเปอร์ชุดนี้แข็งมากนะ
ครับ อืมอ่า แข็งครับแข็ง
เพราะว่าสเปอร์เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ยังไม่แพ้ใคร
ใช่ครับ
ใน Premiereleague นะแต่เขาเคยแพ้
อืม
ในคาราบาวคัพรอบสองไงแต่
ใช่เขาตกรอบไปแล้ว
ถ้าใน Premiereleague เนี่ยสเปอร์แข็งมาก
อืม อืม
ยังไม่แพ้ใคร
อืม
จริงๆออกออกตัวมาก็คือเสมอเกมแรกนั่นแหละ
ใช่ครับ
กับเบรนท์ฟอร์ดใช่ไหมแล้วก็มาเสมอเกมล่าสุดนี่แหละ
ครับ ก็คือเสมอกับเกมใหญ่นะ ลอนดอนดาร์บี้ นอร์ทลอนดอนดาร์บี้กับอาร์เซนอลสองสอง
ใช่ เสมออาร์เซนอล
อืม
เสมอแบบเกมมันผูเบียดไปเบียดมามีโอกาสแพ้ชนะด้วยกันทั้งคู่เพราะฉะนั้นเกมเนี้ยมันเป็นด่านหินของลิเวอร์พูลแต่ถ้าผ่านด่านนี้ไปได้นะ
สนุกสนุกเล่นสนุก อืม ครับ อืม ครับ
โอ้มันได้ลุ้นลุ้นยาวๆนะ
ใช่ ลุ้นยาวๆอืม
อ่าทีเนี้ย ลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในช่วงที่ใช้คำว่ามั่นใจได้ไหมเจมส์
ใช่ ได้เลย ได้เลย
สภาพทีมก็โอเค
ขาดแค่เตียโก้คนเดียว เทรนต์เนี่ย ก็มีโอกาสที่จะมีชื่อเป็นตัวจริงได้เลยนะ อืม
อ่าถ้าถ้าเกิดว่าคล็อป
ครับ
และทีมงานมองว่าสภาพได้แหละ
อืม
ทีเนี้ยถ้าสภาพได้แต่ปัญหาคือว่าเลื้อสนามไปนานแล้วคนที่เล่นแทนเขาอ่ะ
อืม
ดันเล่นดีไงเจมส์
เล่นดีหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นโจโกเมสในเกมกับเวสต์แฮม
โจโกเมส
หรือว่าจะเป็นเคอร์ติสโจนในเกมกับเลสเตอร์ล่าสุด
ใช่แต่ว่าเคอร์ติสโจนเนี่ยถ้าเอามาเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาและ
อืม อืม
invert อ่ะ
ครับ
ก็ได้แต่
อืม
ใครจะเล่นกลางซ้ายอ่ะ
อืม
ใช่ไหมเพราะถ้าเกิดกลับมาใช้กลางชุดใหญ่ก็คือมีโซโบสไลแมคคาลิสเตอร์น่ะ
ครับ อืม อืม
และปกติตรงนั้นจะเป็นเคอร์ติสโจนใช่ไหม
อืม ก็ยังมองไปที่กราเฟนแบร์กได้นะ เป็นตัวเลือก
อ่าแต่ถ้าเกิดเอาเคอร์ติสโจนกลับไปอยู่ที่เดิม
ครับ
แบ็คขวาก็จะเหลือตัวเลือกก็
บาเชติดกับทางด้านของโจโกเมส
แต่บาชิตินยังไม่น่าฟิตหรอกก็จะมีโจโกเมสอะเว้นแต่ว่าเทรนต์ก็จะฟิตกลับมาใช่ไหมเซนเตอร์เนี่ยน่าคิดมากเพราะว่าเกมที่เล่นกับเวสต์แฮมเนี่ยคล็อป
อืมอืม ครับ อืม ครับ อืม
มีเซอร์ไพรส์นะเขาเลือกมาติฟ
อา
จับคู่กับเวอร์จิลฟานไดเฉยเลย
อืมใช่
แต่ตอนนี้โกนาเต้ก็กลับมาฟิตเปรียแล้วเกมกับเลสเตอร์เมื่อกลางสัปดาห์เล่นดีมากนะ
ครับ ก็เป็นโกดาเต้กับจาเรล ควอนซาห์
แต่ควอนซ่าพี่ว่ายังไงก็ต้องนั่งก่อนแหละ
ใช่
ทีเนี้ยฟานไดจะจับคู่กับใครนี่แหละ
อืม
อ่าใช่ไหม
เลือกลำบาก
มาติฟนี่ก็ได้เรื่องความนิ่ง
อืม
ความเก๋า
แล้วก็จังหวะพาบอลขึ้นไปนะครับ
ใช่
ไปจ่าย
แต่ถ้าเอาอีบูโกนาเต้เนี่ยแข็งแรง
อืม อืมแข็งแรง
แล้วก็น่าจะมีช็อตแก้ไขในการเล่นเกมรับอ่ะ
อืม ครับ อืม
แต่เอาละมันเป็นปัญหาที่ที่เขาบอกว่าโอเคผมชอบแบบเนี้ย
อาเป็น
มันมีตัวให้
Good problem
อ่าใช่ไหมมีมีนักเตะให้เลือกใช้เยอะและเลือกใครลงมาก็น่าจะเป็น choice ที่ดีที่สุดในสายตาเยอร์เกนคล็อปอ่ะ
ครับ
ส่วนตัวรุกเนี่ยลิเวอร์พูลคงกลับมาใช้โมซาร่าซึ่งซึ่งได้พักเต็มๆแล้ว
อืม แน่นอน อืม ในเกมกับเลสเตอร์ไม่ได้เล่น
นูนเยสแล้วก็ดีอาร์ส
ครับ
ในเกมแบบเนี้ยน่าจะเป็นสองคนนี้ก่อนนะเพราะกักโปกับโชต้าก็เล่น
อืม อืมๆ ครับ
เล่นมาเต็มๆเลย
ใช่ใช่
ในเกมเมื่อกลางสัปดาห์เพราะฉะนั้นโดยรวมก็ถือว่าสมบูรณ์ส่วนสเปอร์เนี่ยเขาลุ้น
อืม
ลุ้นแบบสุดชีวิตเหมือนกันนะเจมแมดดิสันน่ะ
เจมส์เจมส์อ่า เจมส์ แมดดิสัน
เจ็บเข่าจากเกมเสมอกับอาร์เซนอล
ครับ อืม
แต่เจ้าตัวก็ยืนยันว่าไม่ไม่มีอะไรมาก
อืม
แต่ของแบบนี้บางทีมันเป็นรับลวงพรางนะเจม
ครับ
รับลวงพรางจริงๆเออแต่แต่ข่าวทางทางซิกสเปอร์เขาก็รายงานว่าไม่น่าจะมีปัญหาคือคือคงเล่นได้
บอกไม่มีอะไรมาก อาจจะไม่ได้เล่นก็ได้ อืม อืม
ถ้าเล่นได้เนี่ยกลางสามคนของสเปอร์ก็ครบอะปาร์ปมาตาซาอีบิซูมา
ครับ อาอืม
แล้วก็เจมส์แมดดิสันซึ่งเป็นสามคนที่เล่นแล้วมันลงตัวมากนะ
ครับ ใช่
ปัญหาเดียวคือตัวรุกด้านซ้ายนี่แหละเบรนแดนจอห์นสันเจ็บจากเกมที่แล้วใช่เจมส์
อืม ครับใช่
อาจจะต้องพักพักพักใหญ่เลยแหละ
ก็ อืม แต่ถ้าให้ อ่า ซนฮึงมินไปเล่นทางด้านซ้าย ริชาร์ลิซอนจะเล่นหน้าเป้าไหวเหรอ
แต่ดูแล้วเนี่ยพอเขาปรับเอาซอนเทมินไปเล่นเป็นหน้าเป้าเนี่ย
ฟอร์มไม่ดีอืม ครับ
แล้วมันก็ตอบโจทย์นะอย่างเกมล่าสุดก็ยิงสองลูกใช่ไหม
อืม ใช่ ก็อาจจะเป็นมาโนโซโลมอน
อ่าโซโลมอนเล่นด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาก็คูดูเซฟสกี้
อ่ามา มาเล่นทางด้านซ้าย ใช่
และแผงหลังเนี่ยมันเป็นเป็นชุดเดิมอยู่แล้วโดยเฉพาะคู่เซนเตอร์
อืม ใช่ครับ อืม
คริสเตียนโรเมโรกับมิกกี้ฟันเดอร์เฟน
อืม ครับ
แล้วก็ฟูลแบ็ก
อืม
เปโดปอโรใช่ไหม
ครับ ทางด้านขวา
กับเดซิอูโดกี้
อืม
ก็สมบูรณ์นะ
อืม
ถ้าลุ้นแค่เนี่ยแมดดิสันฟิตไม่ฟิตแล้วก็ปรับตัวรุกฝั่งซ้าย
อืม อืม
อ่าแต่ถ้าเกิดเป็นไม่ฟิตเนี่ยสเปอร์ก็ยวบนะเพราะว่านักเตะที่เล่นแบบแมดดิสัน
อืม
มีแค่โจนี่โลเชลโซใช่ไหมยังเจ็บอยู่
ก็ไม่ไม่พร้อม
อืมคนอื่นมันเล่นแล้วคนละแบบอะเอาพวกอะไรฮอยเบียร์ลงมาไม่ได้เหมือน
อืม อืม อือเป็นตัวรับนะครับ
อ่าไม่ได้เหมือนแมดดิสัน
อืม
นะครับแต่ว่าสเปอร์จะได้เปรียบตรงที่ว่าสเปอร์ไม่ต้องพะวงกับบอลถ้วยเลย
ไม่ได้เล่นอะไรมา ใช่ครับอืม
บอลยุโรปก็ไม่มี
ก็ไม่ สละสิทธิ์ไม่เล่น
<laughs> แล้วก็ในบอลบอลถ้วยในประเทศก็ตกรอบเร็วไปหนึ่งรายการ
ครับก็เหลือ
ก็คือคาราบาวครับเออเพราะฉะนั้นเขาก็เล่นแบบ
เอฟ เอคัพรายการเดียว อืม
สัปดาห์ละนัดเองอ่ะ
อ่า มุ่งมั่นได้เต็มที่โฟกัสได้เต็มที่
เออ ซ้อมมาเต็มที่
นั่นคือข้อได้เปรียบของท็อตแนมฮอตสเปอร์
ไอ้ตรงนี้แหละทำให้ลิเวอร์พูลก็ต้อง
อืม
ต้องมีเสี่ยวนิดนึงแต่ว่าซีซั่นเนี้ยลิเวอร์พูลก็ผ่านเกมยากๆมาได้นะเจมส์
อืม ใช่ครับอืม
ยังเอาเกมเสมอเชลซีนัดเปิดฤดูกาลแม้ว่าย้อนกลับมาดูตอนเนี้ยเออลิเวอร์พูลไปเสมอได้ยังไงวะ
อืม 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 อืม
แต่ว่าตอนนั้นเชลซีก็ถูกมองว่าเป็นทีมที่แบบสร้างใหม่แล้วมันน่ากลัวใช่ไหม
ครับ อืม อืม
ลิเวอร์พูลก็ผ่านด้วยการเสมอ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เกมเกมสำคัญคือเกมบุกชนะนิวคาสเซิลไง
สองหนึ่ง อันนั้นก็เป็นเกมที่ต้องบอกว่าพลิกโฉมเหมือนกันนะ มันเหมือนเป็นการต่อยอดสร้างความมั่นใจทั้งที่ว่ากันตามทรงบอลตามหลังเหลือสิบตัวมันควรแพ้
ใช่ใช่ ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นนะพอเรามองไปถึงเกมนั้นโอ้โหมันมันยากมากนะตอนตอนที่ตามศูนย์หนึ่งแล้วเหลือ
ไปเยือนด้วย ครับ อืม ครับ
สิบคนอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าผ่านเกมสถานการณ์แบบนั้นมาได้แล้วเล่นเกมนี้ทำไมจะผ่านไม่ได้อ่ะถ้ามองมุมนี้ถูกไหมเจมส์
อืม อืม ใช่ครับ ใช่ ถ้าคิดในมุมนี้ก็
อืม
ก็ใช่ละ
อืม
เอ่อ เช่นเดียวกันกับสเปอร์ก็มองว่าถ้าเขาจะไป
ใช่
ให้ได้ไกลแล้วก็ประสบความสำเร็จกลับไปเล่นใน
อืม
football ยุโรปเนี่ย นี่ก็คือด่านสำคัญที่จะพิสูจเลยว่าทีมพร้อมหรือเปล่าอ่า
ใช่
ก็คือลิเวอร์พูลนี่แหละ
แล้วก็เป็นทีมที่แสดงให้เห็นมี character เลย
ครับ
ไม่ยอมแพ้ง่ายๆอย่างมาเล่นกับเชฟอยู่อ่ะ
อืม ครับ
บางทีมอาจจะถอดใจไปแล้วนะยิงไงก็ยิงไม่ได้แล้วเขาไม่ไม่ท้ออ่ะ
ใช่ อืม อืม อืม
ค่อยๆบดค่อยๆบี้ไปเรื่อยแล้วมาได้สองประตูอ่ะ
ช่วงท้ายจริงๆนะอืม
จากริชาร์ลิซอนกับคูโดเซฟสกี้
ครับ
แล้วก็เกมล่าสุดเล่นกับอาร์เซนอล
อืม
ไอตอนโดนนำหนึ่งศูนย์ไม่ใช่ไรไอตอนโดนสองหนึ่งอ่ะ
อ่า
มันเหมือนเหมือนจะเสร็จแล้วนะ
ยังกลับมาได้
แต่ว่ามันจุดเปลี่ยนคือนาทีเดียวอ่ะจอร์จินโญ่
อืม อืม
ไปโดนฉกใช่ไหม
ครับ ใช่ ก็พลาดไปจังหวะนั้นน่ะ
แล้วก็ซอนก็ไปยิงตีเสมอเขาก็ได้หนึ่งแต้มกลับออกมาแสดงเห็นว่าสเปอร์ทีมนี้
อืม ครับ
ไม่ธรรมดา
ครบเครื่องเหมือนกันนะครับ รูปแบบการเล่นเปลี่ยนแปลงไปอย่างน่าสนใจ
เออ
หัวจิตหัวใจดูแข็งแกร่งขึ้น
ใช่ อืม
อ่า
สำหรับเด็กหงเกมนี้เจมมีอะไรแนะนำไหมถ้า
อืม
เป็นโรคหัวใจควรจะเลี่ยงไหมมันมันบีบหัวใจไหมเกมนี้ <laughs> เออ
อ่ะ บีบเหมือนกันแต่ว่านี่มันเป็นช่วงยังไม่ถึงสิบนัดแรกอะนะครับ
อ่า
มันก็ยัง ยังสามารถที่จะแก้ตัวได้
อืม
คือผมไม่ได้มองว่าลิเวอร์พูลจะ จะแพ้แน่ๆ ไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่าเกมกับสเปอร์อะมันมีแพ้มีชนะ
อืมอืม
แต่ไม่ถึงกับซีเรียสมาก
อ่าอ่า
อ่ามันมันไม่ใช่เกมที่ชี้วัดอนาคตเลยอืมอืม
อ่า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 
อืม มันยัง
คือสมมติถ้าเกิดจะพลาด
ครับ
ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากแต่ว่าเอาเฉพาะในเนื้อเกมเนี่ยดูแล้วมันก็จะแบบบีบหัวใจนิดหน่อยเพราะเกมมันน่าจะสูสี
ใช่ อืม เป็นเกมที่ แล้วสเปอร์เขาอาวุธก็เยอะนะครับ
ใช่
มันมีโอกาสที่จะโดนเขาเล่นงานได้เหมือนกัน
แต่มันมีจุดหนึ่งไงเจมส์สถิติในการเจอกันของของสองทีมในช่วงหลังเนี่ยลิเวอร์พูลค่อนข้างจะข่มไง
อืม เจอกัน อ่าอ่า เหนือกว่านะอืม
อ่าแล้วโดยเฉพาะตั้งแต่คล็อปเข้ามาคุม
ใช่ครับ
เกมแรกที่คล็อปคุมอ่ะคือเกมเยือนสเปอร์นะศูนย์ศูนย์
อ่า ครับ
สิบห้าตุลาคมอ่ะ
อ่า อ่าอ่า
แล้วหลังจากนั้นเจอกันมาโอ้โห
สองพันสิบห้า นะ
เออสิบกว่านัดอ่ะ
อ่า อ่า
คล็อปเนี่ยแพ้สเปอร์แค่เกมเดียวเจมส์ตอนนั้นโปเชติโน่คุมอ่าแพ้
ครับ แพ้หนึ่งสี่หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
สองพันสิบเจ็ด
ใช่ใช่นอกนั้นเนี่ยไม่มีแพ้เลย
อ่า ครับ
มีแต่ชนะกับเสมอ
อืม
อืมแต่ว่าตอนเนี้ยสเปอร์บอกว่าเอ้ยนั่นมันยุคไหนนี่มันอันเก้
อ่ะพี่หน่องบอกมีสถิติอังเก้ด้วยนี่
อันเก้ไงเขาคุมทีมเล่นในบ้าน
ใช่ไหม เล่นในบ้านน่ะ
กับสามทีมอ่ะ
ครับ
โยโกฮาม่าเอฟมารินอสกลาสโกเซลติกและสเปอร์ห้าสิบนัด
อืม อืม
หลังสุดที่เล่นในบ้านอ่ะ
ครับ
สถิติสวยงามมากชนะสี่สิบสอง
เสมอแปด
เสมอแปด
อืม นี่คือความแข็งแกร่งนะ
เออ
มันอาจจะบอกว่าอ่ะมารินอสก็เป็นทีมใหญ่
ทีมเจลีกอ่าเล่นในเจลีก
ในเจลีกเซลติกก็ไม่ต้องพูดถึงใช่ไหม
อ่าใช่
แต่ก็ต้องให้เครดิตนะครับ
ใช่
ว่าว่าเขาทำทีมไม่แพ้ในบ้านน่ะมันต้องมีอะไรดี
ต้องมีอะไรดี
มันต้องมีเทคนิคอะไรสักอย่างที่สำคัญนะที่ทำให้เขาไม่แพ้เกมในบ้านยาวนานขนาดนี้
ใช่ไหม เออเออ
มันต้องมีเคล็ดลับอะไร
แต่บางคนบอกว่าโอ้ยคุณหยุดที่ห้าสิบมันจะได้จำง่ายๆไง
อ่า
<laughs> ตัวเลข
ไปนับห้าเอ็ดห้าสองแล้วงง เออเอาห้าสิบนั่นแหละ
ห้าสิบเนี่ย กลมๆอ่ะตัวเลขกลมๆไง
กลมๆกลมๆ
เออใช่ไหมเออ
เออแล้วแพ้ลิเวอร์พูลก็ไม่ใช่เรื่องน่าอายอะไร
ละโอ้โหนี่พูดอย่างนี้นี่แฟนแฟนสเปอร์เนี่ย
เออก็ กับ แฟนสเปอร์บอกเดี๋ยวมึงโดน
ก็รวมๆเป็นแบบนี้นะ
<laughs> ครับ
ก็ส่วนตัวเราเคยคุยกันมาเรื่องนี้เรื่องโปรแกรมเนี่ยเราก็มองว่านี่คือโปรแกรมหนักนะในในเดือนเดือนกันยายนนี้แหละ
อืม ใช่ครับ อ่า ในในปลายเดือนนี้ฮะก่อนส่งท้าย
ใช่ใช่จำได้เคยเคยเราเคยคุยกันไว้หนึ่งอี
อืม
พี มองว่าถ้าเกิดถ้าเกิดจะมีเกมที่ลิเวอร์พูลมีโอกาสแพ้มากที่สุดอ่ะ
ครับ อืม
ก็คือเกมนี้แต่ก็คิดว่าไม่น่าจะแพ้อะ
อืม
แต่จะชนะหรือเปล่าเนี่ย
ครับ
ไปลุ้นกัน
อ่า
ส่วนตัวผมเนี่ยผมก้ำกึ่งแต่เจมส์ก็ค่อนข้างมั่นใจ
ผมค่อนข้างมั่นใจนะ ผมมองว่า
อ่าเจมส์ให้ความมั่นใจเด็กหงส์หน่อย
อาวุธเราหลากหลาย
นี่มีอาวุธจีวรากานนท์เนี่ย
ตอนนี้นะครับ ไม่ไม่ไม่อันนั้นเป็นกองเชียร์นะ ข้างบนสามตัวถ้าทำไม่ได้รูปแบบนี้ทำไม่ได้อ่า
อ่า อ่า
วิ่งทะลุลายทำไม่ได้
อืมอืม
เดี๋ยวไปต่อต่อบอลได้ มีกักปงกักโปโชต้า
อืม อืมอืม
อาวุธมันเยอะครับ ผมก็มองว่ากลางเราก็
อ่า
dynamic สูง
อ่า
นะครับ ถึงแม้ว่ากลางสเปอร์จะต่อบอลแม่นก็ตามแต่เจอลูกบี้ลูกบดลูกสดเข้าไปเนี่ย
อืมอืม
ไม่แน่เหมือนกันนะ
อ่า อ่า
ถ้าเล่นด้วยความมั่นใจครับ มีโอกาสนะครับมีโอกาสชนะเลย
อืม โอเค
อืม
ถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นอย่างที่เจมส์วิเคราะห์นะพี่ขออย่างเดียวได้ไหม
ครับ
พี่ขอสกอร์เดิมได้ไหม
อ่าฮะสามหนึ่งเหรอ
สามหนึ่งครับ
โอ้โห จัดให้
โอเค
<laughs>
<laughs> ไปลุ้นกันขอให้ทุกท่าน
ครับ
ลุ้นแล้วก็มีความสุข
เออ ครับ
กับเกมในค่ำคืนวันนี้นะ
อืมเอาพี่หน่องล่ะ มองยังไงผลชนะเสมอแพ้
พี่พี่มองว่ามีโอกาสออกเสมอแต่ส่วนตัวเนี่ยก็ก็เชียร์ให้ให้ลิเวอร์พูลชนะแหละเออ
อืม ครับ เชียร์แหละ แต่ถ้ามองในในแง่ของนักวิจารณ์เอาข้อมูล
อ่ามองว่า
เอาตัวผู้เล่นมา
อ่า น่าจะเสมอน่าจะเสมอแต่ใจเนี่ย
น่าจะเสมอ อยู่ที่หงทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์
เทไปที่ลิเวอร์พูลเลยเออเราอยากเห็นสกอร์เดิมด้วย
ครับผม
ใช่นะสามหนึ่งนะ
สามหนึ่ง สามหนึ่งครับ
โอเคจัดให้หน่อยนะ
จัดไป
โอเคอ่ะประมาณนี้นะครับอ่ะวันนี้ก็เท่านี้แต่ว่าก่อนจากกันก็ฝากฝากไว้ก่อนเรื่องนี้เลยเรื่องเรื่องของคู่มือนักดูบอลเจม
ครับ อ่า การ ใช่ครับ เกาโชเซเรียอานะครับฤดูกาลใหม่ลาลีกาบุนเดสลีกาควบกับลีกเอิง
อืม
แล้วก็ Premiereleague อังกฤษนะครับ
อืม ครับ
ใครอยากจะมีข้อมูลของแต่ละลีกแบบครบถ้วนนะครับหยิบจับมาดูได้ทันทีก็
อืม
add ไลน์ Siamsport ช็อปสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับอ่า
ใช่ครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยกับรายการใหม่ของ Siamsport นะซึ่งซึ่งเข้มข้นมากแล้วก็กระแสตอบรับดีขึ้นเป็นลำดับนะ
ครับ อ่า ดีมากครับดีมาก
สยามกีฬาเดลี่นะครับพบกันเที่ยงตรงทุกวันทางออนไลน์กับสยามกีฬาเดลี่รายการข่าวกีฬาเข้มข้นอัปเดตผลฉับไววิเคราะห์เฉียบลึกทุกประเด็นโดยคนกีฬาตัวจริงทั้ง ตังกุย โยธิน ต่อธีรพัฒน์พร้อมด้วยตัวแม่แห่งวงการอย่างพิชชี่และกุ๊กกิ๊กรวมถึงทีมงานสยามกีฬาอีกมากมาย อัดแน่นด้วยทัศนะจากผู้สื่อข่าวคอลัมนิสต์มือเก่า อินฟลูเอนเซอร์ชั้นนำไม่ว่าจะเป็นพี่ยอดทอง พี่บิ๊กจ๊ะ คุณแจ็คกี้ คุณบอบู ทีมงานจากอังกฤษทั้งลิตเติ้ลโจและไก่ป่า มีตัวผมนะครับ มีเจมส์ลาลีกา
ครับ
มีพี่โอคุณเฉียบ พี่แบนท่าผะนะครับ ติดตามชมได้ทาง Siamsport YouTube รวมถึง YouTube และ Facebook สยามกีฬา
อืม
กดติดตามเราไว้ไม่มีหลุดจากโลกกีฬาแน่นอนครับ
ครับ แล้วก็ฝากเอาไว้นะครับ เตรียมพบกับความมันครับ Siamsport ผนึกกำลังกับ Asset White ครับ ระเบิดศึกฟาดแข้งรุ่นจิ๋ว Asset White สยามกีฬาครับ สองพันยี่สิบสาม นะครับ
ครับ
สานฝันแข้งยุวชนสู่นัก football อาชีพ ชิงเงินรางวัลรวมกว่า สามแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ในกลุ่มยุวชนหรือว่าจูเนียร์ครับนะครับจำนวน สาม รุ่นด้วยกันนะครับ รุ่นอายุไม่เกิน แปด ปี สิบ ปี และ สิบสอง ปีนะครับ สมัครได้แล้ววันนี้ถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนี้เท่านั้นนะครับ สแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าร่วมสมัครแข่งขันนะครับ สามารถติดตามการแข่งขันทัวร์นาเมนต์นี้นะครับได้ทุกช่องทางทางสยามกีฬาครับ
ครับเอาละครับวันนี้รายการ The Kop End นะครับต้องขอขอบคุณนะครับ รถยนต์ Suzuki You Drink Don't Drive ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความห่วงใยเพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการดีๆ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการ สัมผัสรถยนต์ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชัน เต็มพลัง Smart Hybrid พร้อมข้อเสนอพิเศษได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ
ขอขอบคุณรถจักรยานยนต์ Alpha Volantis ครับ โดดเด่นทุกความเป็นคุณครับ Horizon สามร้อย รถจักรยานยนต์พรีเมียมออโตเมติกรุ่นแรกจาก Alpha Volantis Horizon สามร้อย โดดเด่นด้วยเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ที่อยู่ในมิติตัวรถขนาดคล่องตัว ด้วยน้ำหนักตัวรถเพียง หนึ่งร้อยสามสิบแปด กิโลกรัม ทำให้ขับขี่เคลื่อนตัวง่ายขึ้น ควบคุมน้ำหนักรถสบายขึ้น และใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้น แต่ยังคงความสนุกในการขับขี่ตามแบบฉบับเครื่องยนต์ สามร้อย ซีซี Horizon สามร้อย ยกระดับที่สุดแห่งความหรูหรา ดีไซน์ระดับพรีเมียมกับชุดตกแต่งโครเมียมรอบคัน สอดรับกับท้ายรถรูปทรงเพียวลมพร้อม Air Intake เพื่อระบายความร้อนใต้เบาะออกทางด้านข้างด้วย side vent สะท้อนความโดดเด่นยิ่งขึ้นกับระบบไฟส่องสว่าง Full แอล อี ดี พร้อมไฟหน้า Daytime Running Light และชุดไฟเลี้ยวรวมกันในชิ้นเดียว ส่วนมาตรวัดความเร็วเป็นแบบดิจิตอลเต็มรูปแบบ ปรับความสว่างโดยอัตโนมัติ ตอบรับทุกไลฟ์สไตล์ให้ขับขี่สบายยิ่งขึ้นด้วยที่พักเท้าขนาดใหญ่พร้อมองศา ความเอียงที่ได้รับการออกแบบให้รองรับทุกสรีรศาสตร์ของผู้ขับขี่ นอกจากนี้ยังมีที่ชาร์จไฟสำรองอเนกประสงค์ ยู เอส บี สอง ช่อง มีช่องเก็บของด้านหน้าล็อกกุญแจได้ รวมถึงช่องเก็บของที่ง่ายต่อการใช้งาน Horizon สามร้อย มีทั้งหมด สาม สีได้แก่สีน้ำเงิน Alpha Blue สีเทา Hazy Sky Grey และสีดำ Deep Space Black ราคาจำหน่าย หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สำหรับผู้สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด เเก้า หนึ่ง แปด หก ห้า Facebook Alpha Volantis เว็บไซต์ alpha volantis dot com YouTube Alpha Volantis
ขอบคุณนะครับธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ ทุกวันนี้มิจฉาชีพเปลี่ยนรูปแบบการหลอกลวงตลอดเวลาเพื่อรู้เท่าทันเคสกลโกงต่างๆและวิธีป้องกันตัวเองเช่นกู้เงินจากนายหน้าเถื่อนไม่ได้เงินแถมเป็นหนี้คลิกลิงก์แปลก เสียเงินหมดบัญชีขายบัญชีม้ามีความผิดมีโทษตามกฎหมาย romance scam หลอกให้รักแล้วลวงเงินสินค้าถูกเวอร์เกินจริงไม่ได้ของแถมเสียเงินทาง KBank นะครับได้รวบรวมไว้ด้วยสารานุโกงอัปเดตสติป้องกันสตางค์ติดตามรายละเอียดหรือแจ้งเหตุภัยจากมิจฉาชีพได้ที่ ไลน์ Official KBank Live หรือโทรศัพท์ไปที่หมายเลข ศูนย์ สอง แปด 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 แปด
ขอขอบคุณ Birdy Black Less Sugar ครับ หอมจัดเข้มจริง อร่อยต้องลองครับ Birdy Black Less Sugar หอมจัดเข้มจริง อร่อยต้องลอง เลือกกาแฟดำต้อง Birdy Black Less Sugar หอมจัดเข้มจริง อร่อยสุดๆ ต้องลอง น้ำตาลน้อยกว่าและแค่ สามสิบห้า แคลอรี่ อร่อยและดีขนาดนี้ ป๋องนี้ต้องลองเลย
เอาละครับวันนี้เราสองคนและทีมงานนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ